นายสาครเกี่ยวข้องประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำภาคใต้สภาผู้แทนราษฎรได้นำคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานการบริหารจัดการลุ่มน้ำปากพนังและทะเลสาบสงขลาโดยทางคณะอนุกรรมาธิการครับได้มีการลงพื้นที่ดูงานประตูระบายน้ำอุทกวิพาทประสิทธิ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังและพื้นที่ใกล้เคียงต่างๆรวมถึงเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเค็มและปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนเป็นการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างครบวงจรต่อไป จากนั้นทางคณะนะครับได้เข้าร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นการบริหารจัดการน้ำจังหวัดนครศรีธรรมราชกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งอยู่บนพื้นที่4ลุ่มน้ำหลักก็คือลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันตกลุ่มน้ำตาปีและลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเกิดอุทกภัยบ่อยครั้งเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ของที่ดินและมีการขยายพื้นที่ทางการเกษตรในพื้นที่ต้นน้ำทำให้ปริมาณน้ำไหลอย่างรวดเร็วและเกิดความรุนแรงจำเป็นต้องบริหารจัดการน้ำในพื้นที่การเกษตรในเขตลุ่มน้ำปากพนังผ่านการพร่องระดับน้ำจึงก่อนเข้าสู่ฤดูฝนและมีการฝนตกหนัก ขณะที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานั้นทางคณะครับได้มีการลงพื้นที่ไปที่โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาระโนดกระแสสินซึ่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามีพื้นที่ครอบคลุม3จังหวัดได้แก่จังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งปัญหาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามักประสบกับปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำตอนบนและลำน้ำสาขาต่างๆซึ่งเกิดจากฝนที่ตกหนักและน้ำป่าที่ไหลหลากจากต้นน้ำลงมาจนทำให้น้ำสายหลักนั้นไม่สามารถระบายน้ำได้ทันด้านภัยแล้งนะครับจะเกิดจากภาวะของฝนทิ้งช่วงยาวนานทำให้พื้นที่การเกษตรอยู่นอกเขตชลประทานเกิดความแห้งแล้งเกิดความขาดแคลนน้ำบริโภคและอุปโภคและทำการเกษตรรวมไปถึงปัญหาน้ำเค็มก็ลุกล้ำพื้นที่โดยที่ผ่านมาครับมีการเสนอโครงการแก้ไขปัญหาต่างๆการขาดแคลนน้ำช่วงฤดูแล้งและกรณีน้ำตัวเองนั้นในส่วนของทะเลสาบมีค่าความเค็มที่สูงในหลายภาคส่วนทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้นำชุมชนรวมไปถึงเกษตรกรในพื้นที่ได้ร่วมกันสะท้อนปัญหาดังกล่าวครับ